สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 13 มีนาคม 2568 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ดูว่าน่าจะดีขึ้นนั่นเองครับมีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นหรือจะดีหรือไม่ดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพของอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจของโลก 4 ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไรและ 7. ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับผมก็จะพามาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 67 บาทราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น 64 บาทยางแผ่นรมควันชั้น 3 70 บาท 5 สตางค์วันนี้ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 49 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 5 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 66 บาท 90 สตางค์วันนี้ปรับขึ้นเล็กน้อย 12 สตางค์ราคาท้องถิ่น 63 บาท 90 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 62 บาท 40 สตางค์ปรับลดลง 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 59 บาท 40 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสดวันนี้ 31 บาท 20 สตางค์ปรับลดลง 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 28 บาท 20 สตางค์นั่นเองครับ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 34 บาท 32 สตางค์ปรับลดลง 3 สตางค์ราคาท้องถิ่น 31 บาท 32 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 40 บาท 53 สตางค์ปรับลดลง 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 37 บาท 53 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเครป 43 บาท 68 สตางค์ปรับลดลง 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 40 บาท 68 สตางค์นั่นเองครับเป็นราคาของตลาดกลางตรงนี้ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นซื้อขายในแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับ